สวัสดีนะทุกท่านนะ คุณแม่ก็น่าจะขุดได้ที่แล้วล่ะ ไปเรามายกเสาขึ้นกัน
ได้แล้วมั้ง
ได้อยู่บ่ เออพอดีโอ้ลึกเลย
ลึกเลยแหละเอารุ่นนี้แหละ
เออ รุ่นนี้ไม่มีล้ม
เพื่อเพื่อ
ไปเดี๋ยวช่วยคุณแม่ยกก่อน นะ เออ มือผมก็ยังพองยังเจ็บ <laughs> เจ็บมือทุกท่าน เอ้ยเชื่อมเหล็กมาร้อนๆไปจับเหล็กมับเลย มือนี่ไว
ไวจริงเนาะ
เออมือไว
นี่แหละ
อ่ะคุณแม่ทม เออ เออ
ถ้ารุ่นนี้ไม่อยู่แล้วจะว่ายังไงเนาะ
อยู่ยังไงก็อยู่รุ่นนี้ละ ความฝันแม่จะกลายเป็นจริงแล้วนี่จะมีหม้อไฟเป็นของตัวเองแล้วนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ โอ้ตากแดดไม่ได้เลยมือร้อนวือๆเลย มันร้อนตรงที่มือพอง
ตามตรงที่ไปเชื่อม
ต้อง เอออันนี้คือไม่ได้เท้าสะเอวแบบอันนี้นะทุกท่านเอามันหลบแดด <laughs> มันโดนแดดแล้วมันมันมันร้อน
ไม่ใช่ว่าจะคุมเอว
เออ เออหลบแดดก่อนเออใครหน่อย โอ้มาตรฐาน
มาตรฐานใช่ไหม
อืมรับรองรุ่นนี้นะ ไม่มีล้ม
นอกจาก นอกจากรถ วิ่งมาไม่เห็นเสาก็
โอ้สูงขนาดนี้น่าจะรถนะไม่ค่อย
โอ้โห
ไม่มีรถอะไรสูงหรอกเท่านี้นะ
ผ่านละ
เออ
ประมาณสิบปีหรือยี่สิบปี
สบาย
น่าจะได้อยู่
อืม อ่ะโอเคตรงนั้นคุณแม่มาหามนั่งร้านมา หามไปโน่น จะได้ขึ้นเอาแหลกขึ้นตรงนั้น โอ้รอบหน้าเอานั่งร้านมาสองตัวนะท่านถ้าทำงานไฟแบบนี้นี่ เอามาตัวเดียวโอ้มันต้องได้ต่อขึ้นอีกนะนี่ อ่ะโอเค
ได้ยัง
อืม
โอเค
โอเค
ได้ละ
ไปเราไปตรงโน้นต่อ เสาโน้นต่อ เดี๋ยวต่อบันไดขึ้นไป ใส่เหล็กด้านบน นะฮะเดี๋ยวให้ พี่เบา เสาเมื่อยก่อนนะทุกท่าน วันนี้กะว่าจะเอาเสร็จนะตามกำหนดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่โอ้ยแค่ไปซื้อของก็ครึ่งวันแล้ว <laughs> ว่าจะเสร็จนะไม่เสร็จซ้ำ เเรายกเสาที่สอง
เสาที่สองไปเลย
เสาที่สองนี่น่าจะได้อยู่ โอ้
ว่า
หนักจังเลยเสาแต่ละเสานี่ คุณแม่เอาตูดมันไปทางนู้นเลย
ชัวร์โอเค ได้นะ
อืม
เอาฝั่งนู้นก็ด้วยเอาดินลงฝั่งนู้น
อืม
อืม
อืม เหลือเสาสุดท้ายก็อยู่ตรงโน้นนะท่านอยู่หน้าบ้าน
โอเคค่ะ
อ่ะไปเราเสา สุดท้าย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมจะวิ่งเอาแหลกมาตีตีไว้นะ เออ เสาสุดท้ายอยู่ไหน
เสาสุดท้ายอยู่หลังบ้าน
ยังไม่ได้เอามาใช่ไหม
ยังไม่ได้เอามา
ไปไปแบกมาเรา เสาสุดท้ายอยู่หลังบ้านนะทุกท่านรอดูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปแบกเสาก่อน เสาเส้นสุดท้าย ตอนนี้เราก็ไปหาเสาอยู่โอ้เบลอเบล่าเลย
จะได้
ฮะ มีเละกำลังเจาะเสาอ่ะนี่กดจะกันฮอนดี ไป
เลย
แบกเลยคุณแม่ โอ้โหโคตรเสา
เสาบ้านเอาเสียงมา
อืม
เสาเสียงสมัยก่อน สมัยเราอยู่ เถียงนา
นี่เป็นเสาเถียงนาเก่าของคุณแม่เนาะ สมัยก่อน อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็เลย เอาตูดมันไปทางโน้นนะคุณแม่
ไปทางไหน
ตูดไปทางโน้นเลย ไป ใช่ไหม
ให้ตูดแล้วทางเนี้ย
ทางไหนตูด
มันหัว ตูดทาง
นี่บอกตูดมันนะ อ๋อเหรอ นึกว่าอันนั้นตูด
ทางนั้นตูดทางนี้หัวโอเค
โอ้ ฮะ ไอ้ยา เฮ้ย อ่ะผม
เสายังมีประโยชน์อยู่เนาะ
อืมยังมีประโยชน์อยู่ในเสาเถียงตั้งแต่สมัยก่อนนี่ เสาเถียงพี่น้องเอ้ยเสาเถียง อย่าเถียง เสาเด้อเสาเด้อ
เสาเสียง
เออ
นี่
อ่ะเรียบร้อย
เสร็จสับโอเค
เออ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาเหล็กมา ตอกเอาไว้ให้พี่บ่าวเดินไฟนะทุกท่าน ยังไม่ลงคลิปเลย <laughs> หาคลิปกองเอาเนาะเอาแล้ว เดี๋ยวลงทีหลังเอา
วันนี้จะมินเรานี่เหรอ
ฮะ
จะมินเนาะ
เดินเมนมานี่ก็พอใช่ไหม
นี่ก็มาปิดงาน
พรุ่งนี้เขาเก็บงานบ่
เพราะว่ากักเตือนแล้ว
มันขาดเคลื่อนแล้วเนาะ พี่บ่าวบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บงาน วันนี้เอาแค่เมนมานี่ก่อน เอาแบบนั้นบ่ โอเคแบบนั้นก็แบบนั้น ไปเราไปตอกเมน เมนมันสองตัวไม่ใช่เหรอพี่บ่าวจะเอาเอาไปเอาไปกี่ตัวแล้วพี่บ่าว ไอไอไอนั่นนะ แลกอะแลกอะ แลกอะนี่บ่
เออเออ อยู่ตรงไหนคุณงูวะ
ไอไอตัวนี้จะเอาไว้ไหนตัวนี้
นี่นี่นั่นแหละตอนตอนซ้อนเมื่อกี้แหละ
ต่อเสาเมื่อกี้เลย
เออคนนี้เอาเอาตุกลงนะคนนี้
ที่เหลือเอากลมเอา
ลงก็ตีเสร็จนั่นก็ได้ตีเสร็จคอนะ
อืม
ลงมันจะพูดยากหน่อย
กลมมาแล้วซื้อมาแล้วใช้แล้ว
มัน พันเข้าก่อนเลย
นี่ลูมิเนียมแบนมีนี่ กลมนี่
ตัวนี้เนี่ยแรงเลย
เน็ตแรงบ่
แต่ตัวนี้มัน
เออเอา พี่บ่าวพูดแล้วนะทุกท่านเน็ตแรง
แรงเลย
เริ่มเริ่มแรงแล้ว
คนมันจะหมดแล้ว
ไหนล่ะตัวช่วยเราคุณป้าคุณแม่ มือพิการเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เออ
คุณแม่ก็ไม่เคยทำอะไรช่วยเฉย
โอ้อันนี้สูงเลยทำยังไงนี่ ทุกท่านเดี๋ยวก็จะขึ้นไป
เชิญเจ้าอีเปิงแท้ เอาก็คือยังลงอะไร
อ๋อ
มันเป็นยังลงอะไร เรียนมีปัญหาแต่ละ เพราะว่าเจ้าบ้านหลังนี้มันชอบมีปัญหา
โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวก็จะขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะ ฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ